มาดูข่าวเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของมุลเลอร์นะคะ
ครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นก่อนแดร์ คลาสิเคอร์นั่นแหละ เขาก็บอกว่าหวังที่จะให้
ตกรอบอย่างเจ็บปวด
บาเยิร์น มิวนิคเองก็แก้ตัวในแดร์ คลาสิเคอร์ให้ได้นะคะ
ครับ
โดย คือมันก็เป็นเกมที่น่าผิดหวังแหละ แฟนๆก็รู้สึกแบบผิดหวังนักเตะก็เสียหน้า
แพ้ทีมเล็กเล็กมากครับ
ใช่ใช่แล้วก็สร้างความไม่พอใจกับแฟนๆให้ไม่น้อย เพราะว่านักเตะไม่มาแบบเดินขอบคุณกันอะมีแค่ไม่กี่คนเองมีแค่
เนี่ย 4 คนน่ะ
โทมัส มุลเลอร์ ลีรอย ซาเน่ มีคิมมิช มาติสเตล แล้วก็บูน่าซาเท่านั้นที่เดินขอบคุณแฟนนอกนั้นไปหมดเลยจ้ะ
ครับ
ซึ่งมุลเลอร์เองเขาก็ไม่ happy นะกับพฤติกรรมของเพื่อนร่วมทีมเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายเยอรมนีบอกว่าเนี่ยคือแบบสิ่งที่ไม่ยอมรับได้คือเฮ้ยนักเตะ 3-4 คนเท่านั้นที่มาเดินขอบคุณแฟนๆ คือ เราอะรู้สึกว่าพวกเขามาเชียร์เรา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่น่ารักมากอะโทมัสมุลเลอร์อะ
เดินทางมา ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยบอลแพ้สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือ
นี่ดูฮะโอ้โห
ก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยนะให้อะไรพวกเขากลับไปบ้าง มันเป็นเรื่องของการแสดงความเคารพของแฟนๆซึ่งเราพูดเรื่องนี้ไปแล้วในห้องแต่งตัวและเราจะไม่ทำแบบนี้อีก
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย
นะก็ออกมาพูด แล้วก็ออกมาขอโทษทาง Instagram ส่วนตัวด้วยบอกว่าหวังว่าทีมเนี่ยจะแก้ตัวได้ในเกม แดร์ คลาสิเคอร์ที่จะออกไปเยือนดอร์ทมุนด์นะคะในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยคือมันแบบเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากลำบากคืนนี้ แล้วมันก็ยากที่จะแบบเหมือนแบบยอมรับมันอะนะแล้วก็เราจะโฟกัสไปที่เกมวันเสาร์ละอยากจะขอโทษแฟนๆทุกคนกับ พฤติกรรมของทีมหลังเกม ก็คือเรื่องที่บอกไม่ไปเดินขอบคุณแฟนๆเนี่ยนะแล้วก็อยากจะให้หลายๆสิ่งเนี่ยกลับมาถูกต้องอีกครั้ง